สวัสดีครับผมโปรซอยนะครับวันนี้เราจะมาทำการแข่งขันที่บ่อตกกุ้งหมี77นะครับผมวันนี้เรามีนักแข่งชิงเงินรางวัล 20,000 บาทนะครับทีมงานก็มี2คนนะครับผมมีพี่ปูแล้วก็โปรซอยนะครับเราจะมาติดตามกันว่าทีมงาน2คนจะได้รางวัลกลับบ้านกันไหมครับผมและตอนนี้ก็มีการจับฉลากกันเรียบร้อยแล้วก็มีการ บอกกติกานิดนึงอะไรนิดนึงนะครับเดี๋ยวประมาณ2 ทุ่มเราจะเริ่มการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเชิญ ไปส่งบรรยากาศก่อนได้นะครับผม
ครับรางวัลมีอะไรพี่รางวัล มีอะไรบ้าง
รางวัลมีเงินรางวัล 20,000 บาท 6,000 บาท 4,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลแล้วก็มีรางวัลไฟฟ้านะครับรางวัลไฟฟ้าก็จะเป็นเบอร์4รางวัลตกแข่งขันเป็นเบอร์0นะครับผมแล้วก็มีรางวัลครึ่งแรกด้วยนะครับลองไปติดตามบรรยากาศนะครับชมครับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่ออีกครั้งนึงนะครับผมสวัสดีครับผม วันนี้เป็นวัน เสาร์นะครับมีการแข่งขันตกกุ้งที่บ่อหมี77นะครับผมก็เราจะมาลุ้นรางวัลกันนะครับว่าผลเลขนะครับเลขท้ายก็จะเป็นเลข0กุ้งไฟฟ้าก็จะเป็นเลข4นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆมาติดตามชมกันนะครับว่าใครจะติดรางวัลไหมทีมงานจะติดรางวัลไหมนะครับผมลองชมวิวก่อนได้นะครับนักกีฬามากันพร้อมแล้วนะครับผม
พี่อยู่กับพี่ปูครับผมวันนี้เป็นไงบ้างพี่เตรียมตัวมา
ตัวมาต้องชนะแน่นอน
เป็นไงแมตช์ที่แล้วไม่เข้านะ
ใช่ไม่เข้า
แมตช์นี้เป็นไง
แมตช์นี้ยังไงต้องเข้า
ต้องเข้าให้ได้นะ
ใช่ต้องให้ขึ้นสแตนให้ได้
ถ้าแบบนี้ไม่เข้าเมียก็ไม่ให้เข้าบ้าน <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนว่าตอนนี้ยังไม่แข่งนะพี่
ยังแข่ง2 ทุ่ม
แข่ง2 ทุ่มตอนนี้ทำก็เซตกันก่อนอยู่ ได้พี่เดี๋ยวดูนี่จะดูตะซอยเซตก่อน ซอย
โอเคครับติดตามนะครับผมว่าทีมงานจะติดรางวัลหรือไม่ไม่ต้องรางวัลใหญ่ก็ได้นะครับขอเป็นรางวัลเล็กๆก็ได้นะครับเป็นรางวัลที่ภูมิใจ นะครับครึ่งแรกครับโอ้โหมันมากลุ้นกันมันมากเตะกันมันมากเลยครับติดรางวัลอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีใครเตะอีกลงไปอีกหรือเปล่านะครับหมายเลข14นะครับอยู่ที่ไฟฟ้าอันดับ2เรามารอลุ้นดูกันครับครึ่งหลังนะครับว่าใครจะติดรางวัลได้ไหมครับแต่เสียดายครับทีมงานยังไม่ติดรางวัลเลยนะครับผม
ติดรางวัลไหม อ๋อ พี่ปูยังไม่ติดใช่ไหมพี่
ยังเลยครับ
ยังเลยแต่เลยครึ่งหนึ่งพี่
เขามีสัจจะนะครับถ้าไม่ติดรางวัลนะครับจะเลิกแข่งทุกแมตช์
เลิกแข่ง
เลิกแข่งชั่วคราว
เลิกแข่งทุกแมตช์
ชั่วคราวเนี่ย
อันนี้คือความหวังอยู่ที่ผมนะผมต้องรอลุ้นเลข0นะครับผม
ได้
ไฟฟ้าก็ต้องรอลุ้นนะครับผมเรามาติดตามกันนะครับว่า
ได้ครับ
ครึ่งหลังจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้เราต้องพัก ทานอะไรสักแป๊บนึงนะครับผมเพื่อเติมพลังนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันครึ่งหลังครับเดี๋ยวนี้เป็นครึ่งหลังนะครับผมเราจะมีการลงกุ้งเพิ่มนะครับเรามาติดตามกันนะว่าลงไปกี่โลครับ ลงทั้งหมดกี่โลครับครึ่งหลัง ครับผมโอเคนะครับเรามาติดตามกันนะครับผมว่าครึ่งหลังว่าจะมีการแข่งขันมันสนุกอะไรยังไงนะครับผมเนี่ย ดูกุ้งนะครับไซส์ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมใหญ่ไม่รู้นะครับผม โคตรมัน <laughs> แต่โคตรมันเรามาติดตามกันนะลุ้นกันรางวัลกันมันมาก ดีใจว่าได้รางวัลไฟฟ้าที่1แล้ว2 นาทีเองเดี๋ยวดูครึ่งหลังนะเราจะได้มาโอเคมาติดตามกันบ๊ายบาย ถ่ายร้อยหลังก็ได้แล้ว พูดไหมให้พูดไหมเป็นการลงกุ้ง
นี่การลงกุ้งรอบสองนะครับผม
การลงกุ้ง ก็โอเคนะครับ เมื่อกี้ยกแรกได้รางวัลไฟฟ้านะครับวันนี้ 2,500 บาทนะครับผมต่อไปยกที่2เนี่ยเราต้องติดรางวัลอีกพี่ปูต้องติดรางวัลนะโอเค เอ้ยโอเคครับเดี๋ยวยกที่2แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
เตะลูกเตะเข้าไปขึ้นโคนนะไปนี่นะมาลำตีนะดูนะแต่มันไม่มีผลนะครับใช้เอาไปจะ14นะฮะหมายเลข17นะฮะ 56 14นะมีผลไม่มีผลทั้งหมด ตั้งมาน้ำหนักเรือเราเนี่ยนะที่หมายเลขนะฮะ 74 กรัมเท่ากันนะน้ำหนักเปลี่ยนเลยนะตอนนี้นะน้ำหนักเปลี่ยนทันทีนะ เนี่ยทีมงานเสือใหญ่นะลำนี้หัวเสือใหญ่นะมาตีขึ้นกิโล เอาอะไรฮะคนนี้เอาอะไร แหม นิดเดียวนะนิดเดียว ที่ผมไม่จางนะเบอร์18ยังนะ เปิดเรื่องเบอร์2นะ
นี่ครับผู้ชนะครับผม
หมายเลข570กรัมครับหมายเลขที่1ไปครับ อันดับ2ครับหมายเลข4ครับ100 กรัมครับพี่หมอ อันดับ3ครับ หมายเลข570กรัมครับ
เสียดายครับผมหลุดครับเมื่อกี้เกือบได้ไฟฟ้าละตัวเดียวเอง ใช่ผมว่าเกือบได้นะมันเตะตัวสุดท้ายพอดีเลยอ่ะ
นี่ครับ เก็บของแล้วครับผม
ตอนแรก คิดในใจว่าโอ้ถ้ารีบได้นะล่วงแน่มั่นใจเลยว่าล่วงแน่พอคิดปุ๊บโอ้ยมีลุ้นถึง3เว้ยพอ5 นาทีลุ้นโอ้มันเตะพอดีเลยไม่ได้ครับยกที่2คือเราติดรางวัลแต่ว่าเราไม่ได้นะครับเราโดนเตะหลุดนะครับผมคลิปนี้เราก็ จบเป็นแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ไม่รู้ว่าทีมงานเขาจะแข่งอีกหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาสัจจะกันว่าเขาจะไม่ลงแข่งอีกแล้ว
ไม่แล้ว
ผมแก้มือ
ตามสัญญา รู้งี้น่าจะให้พี่จับเลยวัดลมวัดลม
ครับผมจบแมตช์แข่งขันบ่อตกกุ้งมี77แล้วนะครับผมก็ ที่2ก็คือ ติดนะฮะอย่างที่บอกก็คือล่วงไม่ติดรางวัลนะครับเพราะส่วนทีมงานในคนนึงก็ไม่ได้รางวัลเลยนะครับผมก็ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ มีความสนุกสนานโอ้ลุ้นกันมันมากนะครับผมเฮฮามากนะครับบ่อนี้คือเป็นบ่อที่ผมชอบมาก คิดว่าครั้งหน้าถ้ามีอีกผมไม่รู้นะครับว่าทีมงานจะมาหรือเปล่าถ้าทีมงานมาผมอาจจะมานะโอเคเดี๋ยวนะ
เนี่ยดูรางวัลนี่
เดี๋ยวเราดูรางวัลก่อนนะครับผม
อันนี้ที่หนึ่งที่สองที่สามใช่ไหม
ที่1ก็จะมี 20,000นะฮะที่2ก็จะมี 6,000 ที่3มี 4,000นะครับผม
อืม
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเราเจอกันนะครับผมบ่อหมี77หรือบ่ออื่นที่มีการแข่งขันนะครับครับผมตอนนี้นะครับโปรซอยลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
1, 2 3โอเค
นี่ ครับ 1 2 3แป๊บนึงครับพี่